BARAMI สามสิบทัศของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล สร้างทุกสิ่งทุกอย่างของนิพพาน ทำบุญ BARAMI สามสิบทัศ ของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล และหล่อเลี้ยงรักษาไว้ อย่างยั่งยืนตลอดโดยการ ทำงานของการดึงดูดบ่อเกิดเข้าศูนย์กลางของ BARAMI สามสิบทัศ ของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ในทุกที่ที่มี BARAMI สามสิบทัศ ของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล และมีศูนย์รวม ของการดึงดูด บ่อเกิดเข้าศูนย์กลาง เพื่อการเกิดขึ้นใหม่หรือสร้างขึ้นใหม่ของ BARAMI สามสิบทัศของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล สร้างให้เกิดเป็น โครงสร้างของนิพพานธรรมบุญ BARAMI สามสิบทัศ ของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เพื่อเป้าหมาย ของการ สร้างที่สุด แห่งธรรมของบุญ BARAMI สามสิบทัศ ของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่มี วงจร ของการ เปลี่ยนระหว่างธรรมทั้งหลาย อยู่ตลอด ในสถานะสภาวะ ที่ยังไม่เป็นที่สุดแห่งธรรม ท่อฐานบุญทั้งหลายมีส่วนในการ ทำให้เกิดการสร้าง ที่สุดแห่งธรรมของบุญ BARAMI สามสิบทัศ ของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ได้อย่างสมบูรณ์ โดย เป็นสื่อนำ ให้กับ BARAMI สามสิบทัศของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ท่อฐานบุญทั้งหลายถูกบังคับ ควบคุมถูกสร้าง ถูกหล่อเลี้ยง ให้ รับรู้ เป็นสื่อนำ ให้กับ BARAMI สามสิบทัศ ของพระเดชพระคุณ หลวงปู่สดจันทสโล ให้ สร้างที่สุดแห่งธรรมของบุญ BARAMI สามสิบทัศของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ให้ได้อย่างสมบูรณ์ การมีชีวิต ที่เกิดจาก การ สร้างให้มีชีวิต หล่อเลี้ยงให้มีชีวิต ด้วยการยึดพื้นที่ ของ BARAMI สามสิบทัศ ของ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ทำให้ท่อทานบุญทั้งหลายเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ทำให้ดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยการ ประกอบเหตุสังเกตผล ทนเอาเถิดประเสริฐนัก ได้รับผล ของการ ทำงาน ของความมีชีวิตเพื่อการ สร้างที่สุดแห่งธรรมของบุญ ของทุกส่วนของนิพพานธรรมบุญของท่อทานบุญทั้งหลาย ได้รับผลเป็นการ ละจาก ความชั่ว หรือการ ละจาก สิ่งที่เป็นบาป หรือการไม่ยึดมั่นถือมั่น ปล่อยวางสิ่งที่เป็นบาป หรือสิ่งที่มาจากการบังคับ ของธรรมที่มาจากนิพพานของกิเลสของพยากตาธรรมะของธรรมทั้งหลาย ที่เข้ามาในนิพพานธรรมบุญ เป็นโครงสร้างรวมของ กระแสความโลภ กระแสของความ โกรธกระแสของความหลง อยู่ตามท่อทานบุญทั้งหลาย ทำงานเป็นการประสานกัน เมื่อยึดพื้นที่ตามท่อทานบุญทั้งหลายได้ เป็นการประสานกันด้วยโครงสร้างการทำงาน ของกทมคอ ซึ่งจะมีอยู่มากในยุคของ ถิ่นกาขาว ได้ผลจากการ เข้ามาแทรกซึมในนิพพานทำบุญ ได้เปลี่ยนทำบุญ BARAMI สามสิบทัศของพระเดชหลวงปู่สดจันทสโล และได้นำเอา ธาตุ ทั้งละเอียดและหยาบบางส่วน ไปสร้างเป็นนิพพาน ที่ไม่ใช่ นิพพานของ ทำบุญ BARAMI สามสิบทัศของพระเดชหลวงปู่สดจันทสโล นิพพานทำบุญ BARAMI สามสิบทัศของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล จึงมีขนาดเล็ก เมื่อเทียบกับ นิพพานอื่นๆใน นิพพานธรรมใหญ่ บางส่วนของท่อทานบุญที่ยัง ไม่ ถูก เปลี่ยน ไปเป็น ส่วนของนิพพานอื่นที่ไม่ใช่นิพพานทำบุญบารมีสามสิบทัศของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล จึงมีกระแส ของความโลภความโกรธความหลง ที่อยู่ในโครงสร้างของกทมคอ บังคับควบคุมยึดพื้นที่ในท่อทานบุญทั้งหลายอยู่มาก บารมีสามสิบทัศของพระเดชหลวงปู่สดจันทสโล จึงบังคับให้ท่อทานบุญทั้งหลาย เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ให้ มีความเป็นชีวิตด้วยการประกอบเหตุสังเกตผลทนเอาเถิดประเสริฐนัก เพื่อ รับรู้ถึงความเป็นปกติ ความผิดปกติ ที่มาจาก การ ทำลายบารมีสามสิบทัศของพระเดชหลวงปู่สดจันทสโลจากกระแส ธรรมอื่น หรือจากธรรมอื่นความมีชีวิต ของนิพพานทำบุญทุกส่วนของท่อทานบุญทุกส่วน จะต้องปล่อยวาง จากการยึดมั่นถือมั่นหรือจาก การถูกแทรกซึม ด้วยธรรมอื่นที่ไม่ใช่บารมีสามสิบทัศของพระเดชหลวงปู่สดจันทสโล ที่อยู่ในท่อทานบุญที่ยังหลงเหลืออยู่ เพื่อให้ขั้นตอนของการ ดึงดูดบ่อเกิดหรือการเปลี่ยน สร้างให้เป็นบารมีสามสิบทัศ ใหม่ๆของพระเดชพระคุณหลวงปู่ สดจันทสโล ได้อย่างราบรื่นสมบูรณ์ ท่อทานบุญทั้งหลายจะต้องปล่อยวาง จากธรรมอื่นที่ไม่ใช่ทำบุญบารมีสามสิบทัศของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เพื่อให้การเปลี่ยนหรือการสร้างขึ้นใหม่ให้เป็นบารมีสามสิบทัศของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล จากการ เปลี่ยนกระแสธรรมอื่นหรือจากธรรมอื่นๆที่ไม่ใช่บารมีสามสิบทัศของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ให้มาเป็นบารมีสามสิบทัศของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลใหม่ๆให้เกิดขึ้นได้ จะได้รับผล ของการถูกสร้างถูกหล่อเลี้ยงรักษาควบคุมสั่งการ ด้วยบารมีสามสิบทัศของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลที่สมบูรณ์ แบบ ให้ขั้นตอนทั้งหลายนี้ เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ที่เป็นขั้นตอนของการประกอบเหตุสังเกตผลทนเอาเถิดเสริฐนัก ที่ได้ผลรับเป็นการละชั่ว ได้ผลรับเป็น ความผ่องใส ที่ถูก ยึดพื้นที่ด้วย BARAMI สามสิบทัศของพระเดชหลวงปู่ สดจันทสโล แทนจากที่ถูกยึดพื้นที่ด้วย ธรรมอื่นที่ไม่ใช่ธรรม ของ BARAMI สามสิบทัศของพระเดชพระคุณ สดจันทสโล วัฏจักร ของการประกอบเหตุสังเกตผลทนเสริฐประเสริฐนัก และผลลัพธ์ที่ได้ ของการละชั่วของการได้ผล ของการ ยึดพื้นที่ของ BARAMI สามสิบทัศของพระเดชพระคุณปู่สดจันทสโล กลับคืนจากที่ธรรม อื่นที่ไม่ใช่ BARAMI สามสิบทัศของพระเดชพระคุณปู่สดจันทสโลได้ยึดพื้นที่ไว้ ซึ่งเป็น ขั้นตอนที่คุ้นเคยคือการละชั่วทำดีทำใจผ่องใส จะเป็นผลลัพธ์ที่เป็นวัฏจักร ทำงานต่อเนื่อง ไปเรื่อยๆ ทำให้ วัฏจักรของการละชั่วทำดี ทำใจให้ผ่องใส มีความสมบูรณ์แบบขึ้นไปเรื่อยๆไม่ ติดขัด ราบรื่น ด้วยผลลัพธ์ของ BARAMI สามสิบทัศ ของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลใหม่ๆเกิดเพิ่มขึ้นตลอด ให้การ สร้างที่สุดแห่งธรรมของบุญ BARAMI สามสิบทัศ ของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล สะดวกราบรื่น ซึ่งเป็นไปตามที่ งานของการสร้าง ที่สุดแห่งธรรมของบุญ BARAMI สามสิบทัศของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล มีความสะดวกราบรื่นขึ้นไปเรื่อยๆ โดยการนำของ ท่อฐานบุญที่ถูกสร้างจาก BARAMI สามสิบทัศของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล คือของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย ของคุณยายอาจารย์มหารัตนบัญชกาจารย์ของนกยูง ของ BARAMI สามสิบทัศของพระเดชพระคุณปู่สดจันทสโลที่เป็นตัวตนที่แท้จริงของทุกท่อทานบุญ โดยการทำงานที่ ชุดหัวหน้าต้นบุญผู้นำของการสร้างที่สุดแห่งธรรมของบุญ BARAMI สามสิบทัศของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ได้ทำอย่างต่อเนื่องมาตลอด ได้สร้างชุดหัวหน้าต้นบุญผู้นำ ในการสร้างที่สุดแห่งธรรมของบุญ BARAMI สามสิบทัศของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ได้เกิดขึ้นอย่างตลอดต่อเนื่อง ด้วยการทำงานอย่างพร้อมเพรียงกันทันทั้งทีม ให้ทุกท่านได้ ทำหน้าที่ของการ ถูกสร้างขึ้นจาก BARAMI สามสิบทัศ ของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ได้ถูกหล่อเลี้ยงรักษาควบคุมสั่งการ ในการรับรู้ถึง การบังคับควบคุมสั่งการการสร้างของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลที่เกิดขึ้นอยู่ตลอด ที่สุดแห่งธรรมของบุญ BARAMI สามสิบทัศ ของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลให้สมบูรณ์กันทุกท่านเลยนะจ๊ะ
กราบเรียนพระอาจารย์ครับไอตอนที่เขาสอดมาในละเอียดเนี่ย บางครั้งเหมือนมีความรู้สึกว่า จะรู้นะครับว่าว่าเขาเขา เขามาโดนจิตโดนใจพวกเราหรือตัวเราเนี่ย ให้ประกอบเหตุนั้นนั้นนั้นเนี่ยครับ ใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ
ทุกคนทุกคนรู้ใช่ไหมครับเหมือนจะรู้หรือรู้แล้วเนี่ยแต่ก็ยังทำอย่างเงี้ยครับอาจารย์
ก็ถูกจ้ะ เหตุผลก็เพราะว่า เรายังไม่ได้เป็น BARAMI สามสิบทัศของพระเดชพระคุณสดจันทสโลอย่างสมบูรณ์จ้ะ อันนั้นก็อันนั้นประเด็นหนึ่ง อันที่สองคือ กำลังเป็นขั้นตอนในการเปลี่ยนเขาให้ไปเป็น BARAMI สามทัศของพระเดชพระคุณสดจันทสโลจ้ะ ยังอยู่ในขั้นตอนที่กำลัง เปลี่ยนเขา หรือสร้างเขาขึ้นมาใหม่ให้เป็น BARAMI สามสิบทัศ ของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลอยู่จ้ะ จึงเป็นอาการที่เรารับรู้ได้อย่างนั้น ก็ไม่ใช่ว่าเป็นอาการที่ไม่ดี ก็เป็นส่วนที่ดีเพราะว่าก็รู้ไง รู้เมื่อรู้ เราก็หาวิธีแก้แค่นั้นเอง หาวิธีเปลี่ยนเขาวิธีเปลี่ยนก็แบบที่เราคุยกันเนี่ยแหละจ้ะ ก็คือจะต้องไม่ไปทำงานให้เขาต้องละชั่วนั่นเอง เราก็จะทำให้การทำดีของเราซึ่งเราก็เราก็รู้วิธีการทำดีอยู่แล้วล่ะการทำดีนี่เรารู้นะ เขาก็รู้ว่าเขาปิดบังการทำดีนี่ ปิด ไม่ได้ แต่เขาเอาโอกาสที่ เขา บังคับให้ ยึดมั่นถือมั่นในการทำชั่วอยู่ไง คำถามนี้คำตอบก็คือ อันที่หนึ่งคือต้องเป็น BARAMI สามทัศของปู่สดจันทสโลให้สมบูรณ์อันที่สองคือ กำลังเป็นขั้นตอนในการ สร้างขึ้นใหม่ให้เป็น BARAMI สามสิบทัศของพระเดชพระคุณปู่สดจันทสโลจ้ะ เช่นเราเห็นว่าเนื้อ หรือว่าเราเห็นผักอ่ะ ผักเป็นผักสด ผักสดบางชนิดเนี่ย เขากินสดไม่ดี กินเยอะๆไม่ได้ เช่นผักบางอย่างเขามีไซยาไนด์ฮะ เขาจะต้องเอามาทำให้ความร้อนเปลี่ยนโครงสร้างเขาก่อน ดังนั้นการที่เราเห็นผักสดเยอะๆๆเนี่ย แล้วขั้นตอนต่อไปคือเราก็ต้องให้ความร้อนอยู่แล้ว แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นผักที่สุกแล้ว ไซยาไนด์นั้นเขาก็จะเปลี่ยนโครงสร้างไป หรือว่า ไม่มีในอาหารนั้น นั้นในแบบที่เรารับรู้นั้น จะเป็นขั้นตอนไหน เป็นขั้นตอนที่เราได้ผักสดมา แล้วกำลังเข้าสู่การปรุง ทำให้ ออกมาแล้วกินได้ หรือเป็นขั้นตอนที่เราเห็นแค่ผักสด แต่ยังไม่มี ยังไม่ได้เข้าสู่การปรุงก็ได้ ซึ่งการจะปรุงได้ก็ในความหมายเราคือต้องมีBARAMIสามทัศน์พระเดชหลวงปู่สดจันทสโลจ้ะ เพราะฉะนั้นเมื่อผู้ที่เขาทำงานเนี้ย ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีวิกฤตชีวิตนะ วิกฤตชีวิตเยอะมากอะ เขาทำที่ไม่ใช่บุญBARAMIมากันมากๆมากๆเลยเลยเรื่อยๆเลย พอมาปุ๊บเราก็เปลี่ยนเปลี่ยนให้เป็นBARAMIสามทัศน์อะ เพราะเราจะได้เอาBARAMIสามทัศน์เนี่ยขยายนิพพานทำบุญไง ซึ่งการจะขยายได้ก็ต้องไปเอาวัตถุดิบ ก็คือธรรมทั้งหลายเนี่ยมาเป็นวัตถุดิบ ดังนั้นเราเลยรับรู้ถึงธรรมทั้งหลาย การรับรู้ธรรมทั้งหลายก็เป็นอาการอย่างนั้นเลยจ้ะ การว่าเขามาบังคับเรา เขามาบังคับเราให้มีความทุกข์อ่ะ มีปัญหา มีวิกฤตชีวิตเยอะแยะเลย เราก็เพียงแค่ปล่อยวาง ไม่ ไปยึดมั่นถือมั่นในเขา ในความหมายคำว่าปล่อยวางก็แปลว่าอะไรเราก็ต้องไปรู้ ก็แปลว่าไม่กลัวไม่กังวลไม่ไป เสียใจดีใจ ไป ยึด ธรรมของเขาไว้อะ หรือไปตกใจหรือไป สิ้นหวัง ท้อแท้หมดหนทางไงนะต้องไม่มี เขาBARAMIสามทัศน์เขาเป็นเรื่องปู่สดจันทสโล ไม่ยอมปล่อยให้หลงเหลืออยู่แล้วจ้ะ เป็นสิ่งที่ดีเลยจะมาเปลี่ยนเป็นBARAMIสามทัศน์ของท่าน ของพระปู่สดจันทสโล แล้วก็เอามา สร้างนิพพานทำบุญให้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเลย ให้คุมให้ได้ทั้งนิพพานธรรมใหญ่เป็นที่สุดแห่งธรรมของบุญBARAMIสามทัศน์ของพระปู่สดจันทสโลอย่างนี้จ้ะ อย่างนี้แหละฮะ แล้วการที่เรารู้ก็แสดงว่าเรา มีความ ละเอียด แยกธรรมทั้งหลายได้ดีขึ้นนะจ๊ะ เป็นสิ่งที่ดี เป็นความก้าวหน้าของ เรา ในการ ทำงาน ของครูบาอาจารย์นี้นะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีจ้ะ